เหยียบมือ
ใส่ไอ้
พี่ตัวบักไก่นึงพี่น้อง
ปื ด
แถวนี้ตัวใหญ่เลยจังว่าเขา
ปืดเขียดตัวนี้ พี่น้อง นะครับตัวบักใหญ่เลย
ไปแน่ก็คุกคอยแล้วเนี่ย
ไปไปไปเจ๊เล่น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 เร็ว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 
ขันเทิง
สัวจิตั้งหลักเลย กูละลุ่นเกือบตาย
ได้ได้เขียน
อุ้ย
ได้บ่
ใส่ ปลาตัวบางแง่นึงพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบู
ปล่อยดินที่อีสานครับบาบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ
พากันไปอีกก็เด้อพี่น้อง
คุณเขียดครับพี่น้องครับ
มื่อนี้เตรียมโต๊ะครับผม
ไปหากบเบิงจุดใหม่ครับว่ามันสิมีบ่
ไปขัวกบขัวเขียดเบิ่งครับว่ามันสีได้บ่ครับเพราะว่า
ครับผม
มื้อนี้สิไปอีกจุดใหม่ครับผม
อยู่ใต้ห้องหมกบกครับพี่น้อง
จุดใหม่หมายใหม่ครับเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันอยู่หมองน้องครับผม
ครับผมฝากกดไลค์
จะของหน้าเพิ่น
สวัสดีครับ
กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ไปหาเขียดพี่น้อง ไปไหนไปนี่ล่ะจะไปเที่ยวลงฝนไปง่ายมันนั่งนี่ล่ะ
ไปนี่บอก
เออ
ใส่ใส่ใส่
กบบ่
เขียดโม่เนี่ยจะเบ้าดินเบ้าดินเบ้าดินมันขี่รถมา
โอ้ขีดโมขีดโม โอ้ขีดโมใหญ่ โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้อง
เอ อเบิ่งแน่ผู้น่า
ปลาเขาไงไหมเอ้ยไงว่ามันไงกบพี่น้อง
อืม ไปไงกบ
เออน่ะ
อืม
อืมโอ้ตัวใหญ่ได้พี่น้อง
โอ้
ครับผม
อืม
ตัวบักใหญ่เลยครับ นี่
เอาใส่ไง
บ่ได้
ได้แล้วครับผม
ฝีมือปานนี่
โอ้ ฝีมือเบาดิน
ขั้นคู่ขาได้คูบนี่มันสิรอดพ้นไปบ่
ออก
นั่นแหละครับ
ครับ
ได้แล้ว
ตัวเขียดใช้ตัวเขียด
ข้อสอง
ไม่ยังนี่หูยังนี่เสีย
มาแล้วครับพี่น้อง
สูกลงสูกลงลงก็หันอีก
เอา ถุงมือคู่ขาไปเจอ
มากันอีกครับผม ให้มันส้นก่อนให้มันส้นก่อน
พวก
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเดี๋ยว
ย
ไงบักไงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเต้นออก
โอ้ย
โอ้ยแล้วน้ำบ่ท่านพี่น้อง เปิดคลิปบ่ท่านน้ำไหลครับ
นะ หกหลาย
หกหกครับพี่น้อง
โอ้ยเมื่อกี้
โอ
เอาไป้เลยแล้วก็ทำกิน
อืม
อืมเอาเอาเอา
ซับกี่แตกพี่น้องครับ
กูบ่ได้
ที่เห็น
ถ้ากันแตกโหลดใส่ดอกโอ้บักหอยเอามาปล่อย
เอาสิไปใส่คู่นะ
เห็น
หอยจูบน้องให้ยังไง
เห็นงาใหม่เป็นงางานี่ไอ้มิตรน้ำไผ่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง
มันใส่คู่นะ
เนี่ย
ไปเหล่าไปเหล่าฟังพุ่น
เขียดนะออกจากนี่จะไปทางไหนแอบคนว่า
ลัดเด้อบาม่วนเด้อ ไล่คุบโลด
ไม่เห็นจับเขียดตัวนั้นเขียดตัวหมอง เขียดบักมือคือ อ๋อบักหอยคุณน่ะ
ว่ามันทำกบบ่บ้าบ่
เพียงเขียดแม่ซะมาหลายเถอะ
จักออกบักร้ายหนึ่ง ออกวังฝนตกนี่ว่า
ฝนตกกันมั้ง
เมียนบ่จัก
ฝนตกวังหันมันหลายเติบอยู่เลยน่ะ
แม่นเนี่ย
เขียดมีตัวใหญ่นี่เทียมฟังเทียงนึงไอ้
อืม
น่ะเห็นบ่มันออกอ่ะ
เออ มันออกมันกระมนคือเก่านี่นะ
มันก็สีส้น ไม่จอง
มันมีส่วนที่เสือ มันพอกบเขาไงบ่
นี่เมื่อกล้องตากล้องได้แล้วครับ
ตากล้องได้แล้ว
น่านโอ้นั่งดูซื่อๆก็ได้เขียดบ้านี่ อาบาม่วนเอาคุมาใส่
โดดไปบ่
มันโดดมาจากคุณยายไผ่
รู้เหรอ
เออเป็นเกียรติของบาวดินคุณยายไผ่บ่ได้และล่ะบ้าน
ได้แล้วบ่เห็น โอ้สิมัน
เออ
ใช่แล้วเนี่ย
โอ้ย มึงแน่ขาดเคือง้
โอ ยผุนเครื่องนึงผุน
โอ้ย
เขียดเขาง่ายพี่น้องเสียมเขาเสียมคมผล
เดี๋ยวมันคมโพด มันคมปานนี่จะเป็นตาไปซื้ออีกบ่ล่ะ
เนี่ยมันอันที่อยู่นั่นสิละนี่
เฮ้ยเอาแม่เตี้ยเตี้ยเตี้ย
โอ้
แม่บ้าบอย
คุบ
นั่น
โอ้
เอาไปเอามามือกล่องสนะเลือดครับพุ่นน่ะ
บ้าบอยโตเขามาตั้ง
เดี๋ยว
นั่น
เอาคือบ่ทายไปตอนนั้น เอาใส่ของใส่ โสเขียดครับพี่น้อง นั่งโสเขียดนี่ขึ้นครับ น้ำลุ่นไปมาเบิ่งน้ำกันเรื่อยๆครับผม ได้ปะ ได้ปะ เฮ้ยนั่นนั่นเร็ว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  พี่น้อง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  โอ้เสียเขียดแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย
น้ำเขาแล้ว
ใช่ล่ะ มันอยู่นี่บ่แม่นบ่ งมดูเตี่ย เห็นหมอนคนนี้ตัว ซาจะได้แต้มหนึ่ง
มาดินมา
นั่นนั่นนั่น
แล้วนั้นมันไปหันมาแม่น่ะ โอ้ยมีหูกบแจ๊กนี่
เดี๋ยวจะปลูกไม้ปลูกไม้แค่นี้มีเกียรติอยู่
นั่นน่ะ
ขอบคุณครับ บางม่วนพอแล้วครับตัวนึงครับ นี่ ดึงหัวออกมา เขียดครับเขียดเขียด เขียดใส่โซ่เนี่ย
ตัวเลย
ตัวแรกแหกหมาน <laughs> บางม่วน เอากันเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ
ว่าบ่อย
เขียดครับผมพี่น้อง
เราจังเพิ่มเขียนแม่นบ่
แมน
น่ะ
เขียดคุณคุณสิบสองกิโลครับ เอ๊ะ นี่ มานี่แล้วครับผม คุณจะไปคุบแล้วครับ
ได้แล้ว
ซ้าย
งาน
นี่
ไปแม่ไปคุกคอยแล้วเนี่ย
ไปไปไปเจ๊เลี้ยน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  คุบคุบ
ทางเทิง
สัวจิตตั้งหลักเลย กูละลุ่นเกือบตาย
ได้เขียน
อุ้ย
ได้บ่
ใส่ ยังพี่ยังพี่ ปลาตัวบางแง่นึงพี่น้อง จับเอลจับเอล
ฮะ
จับเอลจับเอล
โอ้
จับเอลโซ่พี่น้องเบิ่งบู๊
โอ้ยแพ้รุดเลยเท่าไหร่ค่าแต่โซ่ที่ไหน
นะครับได้แล้วครับผม
นี่คนมันจะนั่งบ่ให้นั่ง
หลุนน้ำกันอีกครับผมพี่น้อง ไอ้คุบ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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เบิ่งพี่ห้อยดินครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ยเนี่ยหลุดมือบ่
โอ้ตายตายตายเกือบรุดมือ
ฮะน่ะน่ะ
โอ้
โบ ตัวเขียดไหมพี่น้อง
โตเขียด
อุ้ยข้างข้างบนโคกคือตัวใหญ่แต่พี่น้องมึงเนี่ย
เอามันก็
เดี๋ยวได้เด้อ
ก้อนหมูด้วยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาหันหน้ามาหันหน้าเขียด หันหน้าเขียด เอาไปนี่เรามาม่อนคุบมาม่อนคุบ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 
เอาไล่ไล่ ได้ป่ะ โอ้ย นี่พี่น้องครับ
ตัวบักใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันดีครับ
โอ้บักใหญ่เลย สูงเป็นหนา
คุบได้ปะ ได้ปะ
ตัวหน่อยมันมาตัวใหญ่บ่ได้
ใช่ นี่นี่นี่ เห็นรูมือ นี่ยังหายากอยู่ โอ้ ไปไปไปเซ่ไปเซ่ ไล่เขียดพี่น้องตะมวนครับ
ไงเด้อตัวนี้
มาเบิ่งทั้งพี่ไล่เขียดครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ไงเด้อ ตัวใหญ่อีหลี ตามกบนี่
ไงเลยสองตัวสามตัวเขามาหนีบ่เห็น
หาไหมไอ้
บ่ให้ละให้เราหาคนที่ไล่พูดข้างให้เรา
ฮึ ฮึ ฮึ
นี่นี่นะให้นะให้
คุบ
ครบครบ ได้บ่
โอ้ยบ่
เอา
บ่ทัน
พี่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  เตี้ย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  เตี้ยเตี้ย เขานี่เขานี่ พูดพูดเร็ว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 คุบคุบ เนี่ยปะ โอ้ยพี่น้องคุบเขียดแต่ละตัว
โอ้ยเขียดโม่มิตรตัวใหญ่ครับ
โอ้ได้อยู่
ได้
นี่แต่ตัวใหญ่ทั้งทั้งพี่
ไป
อ่า
สูบบ่เมื่อยหรือแต่แลนคุบเขียนเอาเมื่อย
โอ้นี่แหละมันจังมวน
โอ้ยเมื่อย
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันดีครับผม
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
พี่น้องให้บ้าไว้เขียดเขาไหม
ใส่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 
นี่นี่นี่ นี่นี่
โอ้ย
โอ้
โอ้
มึงวะ โอ้
โอ้ ปาดไงแม่
แม่ตัวใหญ่
ปื้อเดี๋ยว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 
มันคือใหญ่แท้ มึง
ปื้อเดี๋ยวมึงออกมึงออก
มึงนี่พี่น้องเพียงเพียงเพียง เพียง
ปื้อตัวใหญ่ตัวปีตัวมี่ครับ
ว้า
ปื้อตัวเขียดตัวนี้แม่
เมืองพินอยู่ท้องโคกได้นี่
แม่
เออ
แม่เบิ่ง
ตามกบอีก
เออ
ปื้อ
บอกคำว่าเราไม่เชื่อข่อย
อืม
เขาก็ข่อยตัว
อ่า
เอาแล้วบ่เชื่อข่อยว่าต้องถูกทั้งโคก
ใหญ่กูทุกตัวเลยบ่
เออ
แม่นบ่น่ะไพ่
นั่นนั่นนั่น ไปใส่ล่ะ ฮึฮึ ฮึเพียงกบบ่ กบบ่ โอ้ยมันกบออกบ่
เพียง เพียงเขียด
ไปไป
ไว้พะลูกขึ้นรถให้เด้อ
เออ
ว้า
โอ้ยไปแล้ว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 
มา
นี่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  นี่แถวแถวนี้แถวนี้
เอ้าอะไรที่ถุงมือ โอ้ยจะได้บ่ได้ถือถุงมือ
แถวนี้แถวนี้ แถวนี้
ถ้าบ่ได้ถือถุงมือไม่ได้ถือ
นี่นี่แหละ นั่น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 
โอ้
โอ้
ว้า
โอ
ว้
ปื๊ดเขียดมีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
เขียดโม่ มึงพี่น้องครับ
พอแล้วได้เขียดซ้ำโต้
อุ ย
หามันนี่
บางทีมันมาร่วมกันอยู่เหงาเดียวเนาะ
มาลุ้นกันครับผม
อาจารย์อาจารย์
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ได้ป่ะแม่
โอ้ยนี่บ้าบอยบ้าบอย
อุ้ยเกือบบ่ได้ ปื๊ดตัวเขียดแม่สมมติตัวใหญ่แท้คุณยายเพิ่ง
ไปจังได๋ม่วน
เอาคู่ไม่ข่อยแน่บ้าบอย
โซ่เนี่ย โซ่ทองมันมาสิแม่
อ้าโทษท้อง
หมอจับแอลแม่จับแอลจับแอล
จับเอวโอ้ขาดมือโอ้หลุดมือ <laughs> อ้าว
ว้า
เฮ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ยคู่เขียดด้ามโตนี่ก็ได้
จับเขียดจับเขียดครับ
ให้มัน
เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันดีครับผม
โม่ใหญ่
มาเบิ่งพี่น้องอยู่ในไงอยู่ในไงครับ
ตัวนี้ว่าตัวนี้ว่าใหญ่ปานไหน
บ่เป็นหยัง ไหน
ว้า
ไงไงไงพี่น้องไง
ว นี่นะครับ
ยางหนอ
เหี่ยวแตกเหี่ยวแตนเลยครับ
อยู่ในไงด้วยครับผมพี่น้อง ง่ายเพิ่งครับ
ถ้าข่อยตัวข่อยบ่
โอ
ม่วนม่วนเว้ย้
ห่วย บอกเจ้ามาแล้วเด้นี่
แบบม่วน
ข้าวเดียวได้บักหลายนึงพี่น้อง
โอ้เอิญอีเบิ่งกันนะ
หัวข่อยก็บ่กล้าเด้เพราะว่าข่อย
มันสิมาบ่เนาะ
พี่น้องเบิ่งครับนี่หาน้ำจะสีครับผม
โชคสีพี่น้องเขาไงตัวใหญ่ๆครับ
หาน้ำแบบน้ำทึมนึงสิครับผมพี่น้องครับ น้ำทึมน้ำห่วยครับที่น้ำเพิ่นขังเราเพิ่นเพิ่นโบกลงไปนะครับเขียด
โศกเป็นหนาเป็นหนาไปเด้อ
อีโม เพิ่นกระสีเข่ามาครับเข่ามาสนง่ายๆน้ำไต่ทึมนี่ครับ
แตกหมดได้นี่
โศกโศกเที่ยทั้งบนเออ
เอาท่านเด็ก
โศกแบนๆนะโศกแบนๆ
ลงมาโศกอยู่ จังว่าบอกเก๋เอาไป
คือง่ายกบง่ายเขียดอะไร
โอ้ยน้ำจาง
ใส่ใส่
ได้อยู่บ้าดิน
โอ
โอ้้คือตัวใหญ่แท้
เดี๋ยวเด้อเตี๋ยเด้อ นะคุณยายแพ้ได้แล้วขอบคุณนะครับ
โอ้ยเขียดจระหน้าใหญ่
ใช่ล่ะ
โอ้ห้องข่อยเขาโศกออกนี่เห็นกันหน่อยมันบ่ติดกัน
โอ้บะม่วนได้เขียดตะหน้าครับ นี่พี่น้อง เขียดตะนาเขียดตะนาอยู่ในไง พี่น้อง
เขาว่าดีเลยเขามาก่อนเขาเจ้า
นี่เอาไหม
เขามาก่อนเขาเจ้ามัน
ได้ไว้อยู่ได้มือนี่เนาะ
พูนเขาเจ้า
ใบเจ็บอ่ะ
ได้ไว้อยู่ได้ครับผมพี่น้อง
เขาเจ้าสัวศูนย์ฝุ่น
มาบโดนได้ครับนี่
ฮะ
มาบโดนมาบโดนครับ หลุนน้ำกันครับผม บรรยากาศ บรรยากาศโซเขียดอยู่น้ำทึมน้ำหองครับพี่น้อง
โอ้ยหมานครับพี่น้องมือนี้
นี่ครับ พี่น้องภาษีว่า บรรยากาศแนวใดเนาะนะครับผม
มาจากที่นี่ศูนย์
ในทึมนี่แหละครับหาแบบโอ้นั่นไอ้ไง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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่แขนศอกพี่แม่มันไปพุ่นบ่
โอ้ย โอ้ยแหละแม่ นั่นแหละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุบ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 
ได้แล้ว
อ่า มาพี่ ก็เห็นไงมันอยู่นี่นะ
โอ้ยเสียบใส่
อือเสียบใส่ กระสือสาว นี่เห็นไงมันอยู่นี่
บ้าดินพูดบ้าดิน
ใส่ไปไป
ใส่
พูดพูดพูด
เร็ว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  ลงหันละมองตีนน่ะมองเงานั่นละ มันละมองเงาน้อยๆนั่นละ ขวามือเอาซ้ายมือซ้ายมือนั่นละนั่นละ
โอ้ย ค่อยไปบ่ได้ค่อย
มันหายเข้าไปลึกแบบนี้
เมื่อกี้นี่อยู่นี่แล้วครับผมพี่น้องง่ายเขียด สลับพี่ห้อยดินถูก นี่ใส่บุ ไอ้ไอ้นี่ นี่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  เงาไหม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 นี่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  นี
ได้แล้วครับ
่ นี่ อีโมคิดอีโมครับผมเบิ่งครับผมพี่น้อง
เขาง่ายพี่น้องเขาง่ายเสียมซับครับ
ฮะ เขาง่ายบ่
เขาง่ายเสียมซับมัน
โอ้ดีๆพี่น้อง โอ้ลิ้นออกสวยๆเลยครับ ใสสวยๆเลย โอ้พี่น้องสูกไปสูกมาพ่อบอกพ่อเตาไงครับ <laughs> บักหอยไงครับบักหอยเขาง่ายครับ พูดนะ พูดนะพูดนะครับ
สูงสีก็มีเลยนะไพ่
หมู่บ้านนี่แม่หมู่บ้านนี่บักหอยซื้อเลยสี่หัวก้อยได้ถ้วยน้อยหนึงพูดนะ สี่หัวนะ แซ่บพร้อมเด้บ่อันนี้อันนี้เด้กรอบเออแม่นกรอบ ครับผมหอยเขาง่ายครับ อ่ะ พี่น้อง ใช่ละใช่ละได้บ่
โอ้ยน้ำเสียบมือ
ได้อยู่บ่
เออได้อยู่ นี่
โอ้เกือบบ่ทันพี่น้อง
น้ำเสียบมือพี่หรอ
เออตัวเขียดครับ
หักขาเลยน้ำ
อืม ทุ่มทุนสร้างขนาดครับผม นี่
อามาม่วน บุญโยนนี่มันสิออกไปเสียบมือ
ใส่ไอ้
มีตัวบักไก่เลยพี่น้อง
ปื ด
แถวนี้ตัวใหญ่เลยจังว่าพวก
ปืดเขียดตัวนี้ พี่น้อง นะครับตัวเงี้ยเลย
ตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่พ่อกับหัวพ่อเดี๋ยวเรากับพ่อกับแม่เดี๋ยว
ใส่เว้ยไอ้มึงเขียดอีโมน้ำเรา ใช่ไร
เอา
โอ้ย ขอขาด อ้าวให้คุณยายไพครับ แบ่งกันนะครับ
ครับผม
แบ่งกันเรามาคนเดียวครับเรามาคนเดียว
แต่หัวกับตูไปคนละที นี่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 
มาเร็วมาเร็วพี่น้องพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วยไม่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 
มาไว้ไว้
เขาง่ายเขาง่ายเขาเขียดอีโมเขาง่าย
เคลียร์ลงหันเห็นได้ดิ
แม่เอามือออก
นี่นะครับเขียดโม่เขา
แม่เอามือออกแม่
มันสิโดดออกทีเดียวนี่
เด้มันขี้ดินอัด
กินนี่เอาเลยเอาจับจับจับ
มันสิโดดปลาแห้งหลาย
หยุมหยุมหยุม
มาอีกเลิกแถะ
ตัวนี้
เป็นน้องอนุบาล
โอ้ งามอยู่
ให้เป็นน้องอนุบาล เลยอนุบาลแม่
เอ้ย ปอซี่ปอซี่ตัวนี้ปอซี่ พี่น้อง
เอาหนามันใส่มันจะงาม น่า
อืมปอซี่ ขี้หมูปอซี่ครับ
ยังครับน่ะ
เขียดเขียดขี้หมูให้ครับ
เขาง่ายพี่น้องเขาง่าย
เขียดเขาง่าย
พี่น้องมึง อืมเอาออกมาบ้าบอย เขาง่ายดิพี่น้อง
นี่คุณนะครับง่ายคน โอ้
อืม
นี่น้อง คุณนะ
มันมันมันครับพี่น้องครับ
มาอีกแล้วครับเอาเอาเอา
โอ้หลุนน้ำกันครับพี่น้องหลุนจนวินาทีสุดท้ายครับ
เดี๋ยวออกเมื่อเหรอครับพี่น้องครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับบ่าวบอยแดนดินอีสานหอยดินถิ่นอีสานนะครับผม
เบิ้งเบิ้งหน่อย
นะครับผม
พี่น้องเบิ้ง
เมื่อนี้คือประมาณเด้น้องบ่าวม่วนเนาะ
ได้นะครับ
เบ้าดิเบ้าดิโอ้
เอาคุบเลย
คอยไม่ตา
คุบเลย เอาคุบคุบ
เดี๋ยว น้ำข้าง
โอ้ยเอา
พี่น้อง นานสิปิดคลิปกับหมานอีกแล้วครับพี่น้องครับ อ่ะ ให้พี่น้องเบิ้งในบ่าวบอยนี่ คุณอาพี่น้อง
บะม่วนถืออันอันเป็น้แหวนใช่ไหม
โอ ถือว่าหมันอยู่พี่น้องมื้อนี่
ตัวคนก้อนอยู่กับ
กบ
ตัวตายใช่
ก็ได้เขียดก็ได้ขี้โม่ก็ได้ครับปุ่นนะ
ได้อยู่ครับมื้อนี้มันอยู่ครับ
ครับผม
ได้หลายกว่ามื้อนั้น
แมน เขียดโม่ท่ามึงในพี่น้องนี่ตัวยังไงคน
มื้อผมมานำน่ะ
ตัวงามๆครับผมพี่น้อง
ครับผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ เด้อขอบคุณนะครับที่ให้ กำลังจิตกำลังใจนะครับบ่าวบอยแดนดินอีสานนะครับพร้อมบ่าวัดินคุณยายไพ่เสียบักกะเล่งขาด
คร บ
แซ่บ
บ่าวมั่วนะครับบ่าวโจตลอดจนลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุขคน
น้ำปั๊บมืออะไร
ให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนึกว่าไม่เกียดจะหลอก
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
หึยังนี่
ปิดคลิปแล้วครับพี่น้องบ่าวบอยกับบ่ท่านเศร้าโศกครับ โศกเขียดพี่น้อง ได้อีกแล้วครับหมาอีกแล้ว หมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้โอ้
นั่นหนึ่งตัวครับ
ตัวตาเหลือก
นั่น
เขียดพอสองครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ
ออกเมื่อก่อนครับผมพี่น้อง
ของวันนี้ครับ มันๆกันโทษนะพี่น้องครับ
ครับพบกันไหมครับผมสวัสดีคัรับ
ครับสวัสดีคร บ